สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก อ่า นี่นะครับ ไอ้ทองนะครับ ไอ้ทองของผม หมาที่เขามาปล่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มคุ้นแล้วนะครับ เริ่มคุ้นแล้ว แล้วเขาก็อยู่กับไก่ได้นะครับ กินข้าวกับไก่ เล่นกับไก่นะครับ ก็ เดี๋ยวส่วนการฝึกการไล่ไอ้ตัวเงิน เดี๋ยวให้อายุธพาทำนะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับ นอนเฝ้าบ้านให้ ก็มาอยู่แล้วก็ต้องเลี้ยงแล้วครับ อ่า นะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ ยังยังตื่นยังตื่นคนอยู่ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ผมเห็นทักมาเรื่องไก่ลายนะครับ ก็มีนะครับ เป็นไก่รุ่นรุ่นนะครับ รุ่นสามเดือนสี่เดือนนะครับ ไก่ลาย ส่วนตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่แม่พันธุ์ชุดนี้ ก็มีสองตัว แต่ถ้าจะเป็นแบบสาย สายพ่อเบา ก็จะมีเป็นชุดดำนะครับ นี่นะครับ พ่อลายนะครับ แต่ลูกออกเป็นสีประดู่นะครับ ก็นู่นอีกตัวนะครับ เป็นลูกไอ้ลายนะครับ โอเคนะครับผมมาดูร่องร่องรอยเมื่อวานนะครับร่องรอยเมื่อวานที่อายุธเขาจัดการตัวเงินไปนะครับ เนี่ยเขากบดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เขากบแต่ผมก็มาเขี่ยเอาไปทิ้งแล้ว ตัวนี้หางเริ่มเต็มแล้วนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอตอนนั้นนะครับ ที่ว่าหางกำลังเป็นหลอดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกมายาวแล้ว สวยนะครับ สวยตัวนี้เริ่มสวยโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ โอ้แม่นี้สวย โตมากแม่นี้โต ตัวนี้ก็ไข่แล้วนะครับ ไข่แล้ว เนี่ยมีแต่แม่สวยๆนะครับ แม่นี้ก็สวย แม่นี้ แม่นี่ก็สวยนะครับ แม่นี่เห็นเห็นเชิงแล้วนะครับ แม่นี่เห็นเชิงแล้ว
ปลาโทปลาหมึกปลากระเบนปลาเค็มปลาทอดมันหอยดองหอยแมงภู่
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ปลาเค็มปลาทอดมันหอยดองหอยแมงภู่
แม่นี่สวยมาก